นั่งลงเหยียดเท้าไปด้านหน้านะคะ สับเข่าซ้ายขวาซ้ายขวา ชันเข่าซ้ายขึ้นมาเอา ขาคอสหัวเข่าค่ะ วางมือซ้ายประคองด้านหลังค่ะส่งแขนขวายืดหายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้ายค่อยๆเอาแขนขวาขัดกับเข่าซ้ายค่ะอย่าลืมเฟกปลายเท้าขวาไว้ด้วยนะยกลำตัวขึ้นหายใจเข้าแล้วค่อยๆบิดลำตัวบิดจาก เอวอกแล้วหน้าผากเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะบิดมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะค้างไว้สาม สอง หนึ่งใครที่ตึงแล้วค้างไว้ในท่านี้ได้นะคะ ใครอยากไปต่อค่อยๆลดแขนขวาสอดไปที่ช่องใต้ขาขวาค่ะ ใต้ขาซ้ายค่ะแล้วอ้อมมือซ้ายไป ใช้ปลายนิ้วมือเกี่ยวกัน ถ้าใครความยืดหยุ่นดีหรือแขนยาว เอามือซ้ายกำไว้ที่ข้อมือขวา แล้วลองบิดลำตัวให้ลึกขึ้น อ่ะ ใครไหว เตะเท้าซ้ายขึ้น ใครไม่ไหวไม่ต้องเตะแขนไม่ต้องพังแขนได้นะคะสาม สอง หนึ่ง คลายแขนคลายขาออกค่ะ ยืดขากลับไปสับเข่าสับเข่าค่ะใครไม่ไหวใช้ strap ช่วยในการดึงแขนให้ติดกันได้นะคะหรือไม่ไหวจริงๆเอามือแตะไว้ที่เอวก็ได้นะคะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องฝืนร่างกายค่ะ เอาขาขวา คอยไปที่เข่าซ้ายค่ะมือขวาประคองด้านหลังแต่แขนซ้ายยืดขึ้นหายใจออกเอาแขนซ้ายขัดกับขาขวายืดอกขึ้นค่ะส่งสายตามองผ่านไหล่ขวาไปค่ะบิดจากเอวอกแล้วค่อยเป็นศีรษะนะคะอย่าลืมเฟกเท้าไว้ด้วยนะคะถ้าบิดช่วยในการดีท็อกค่ะ อวัยวะภายในช่องท้องได้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะค้างไว้สาม สองหนึ่งจากตรงนี้ใครจะค้างไว้ที่นี่ก็ได้นะคะหรือใครอยาก challenge ไปต่อกับจอยสอดแขนไปใต้ช่องขาค่ะแล้วอ้อมแขนขวาค่ะ ไปจับไปเกี่ยวกันค่ะ เอาตามความยืดหยุ่นของร่างกายนะมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหน่อยนะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกขา ขวาขึ้นค่ะ ใครไหวส่งสายตามองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะสาม สอง หนึ่ง อย่าให้ก้นขวาลอยจากพื้นเกินไปนะคะพยายามกดก้นให้ติดพื้นนะหนึ่งค่ะค่อยๆคลายค่ะวางแขนวางขา แกะคลายขาค่ะเลื่อนขามาประกบหัวเท้าค่ะ butterfly ค่ะขยับขาขึ้นลงขึ้นลงก่อนสักครู่นะคะ เป็นไงคะบิดตัวค่อนข้างเยอะเนาะท่าเมื่อกี้เนาะเอาเท่าที่ไหวนะ ขายังคงประกบกันไว้นะคะเลื่อนลำตัว แล้วลงนอนหงายในท่า butterfly นะคะฝ่าเท้ายังคงประกบอยู่แล้วค่อยๆเลื่อนลำตัวลง ให้รู้สึกเราผ่อนคลายช่วงขาหนีบด้านในนะคะขายังคงประกบกันอยู่เป็น butterfly นะ butterfly แบบนอนขาขึ้นลงขึ้นลง ใครทรงตัวดีแล้วนิ่งค่ะ หายใจสบายๆวางมือข้างลำตัวค่ะหงายฝ่ามือก็ได้ค่ะ คลายจากท่าบิดเมื่อกี้สักครู่นะค้างไว้สาม สองหนึ่งใช้มือช้อนเข่าปิดเข่ากลับเข้ามาค่ะ งอเข่าเก็บเข่าที่อกค่ะกดหลังล่างติดพื้นน้อยค่ะแล้วกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะนวดบริหารกล้ามเนื้อหลังล่างกันค่ะ คลายแขนออกค่ะวางมือลาบลงระดับหัวไหล่ค่ะขายังคงอยู่ที่เดิมนะ จากนั้นล้มเข่าสองข้างไปทางขวาค่ะ ไอ้ขาลอยจากพื้นเล็กน้อยกระชับหน้าท้องแล้วดึงกลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางด้านซ้ายค่ะยังคงลอยขานะขาไม่ติดพื้นนะหายใจเข้าดึงกลับมาค่ะหันหน้าฝั่งตรงข้ามกับหัวเข่านะคะโน้มเข่าไปทางขวาบิดบิดศีรษะไปทางซ้าย ดึงกลับมาตรงกลางค่ะหัวเข่าไม่ติดพื้นนะล้มเข่าไปทางซ้ายหันหน้าไปทางขวา กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วกอดเข่าที่อกอีกครั้งค่ะหายใจเข้ายืดตัวหายใจออกค่อยๆยกศีรษะดึงหน้าผากไปหาหัวเข่าค่ะ เหมือนเราจะถีบขาตั้งจากแขนนะ ทำตัวกลมๆโค้งๆทางไว้ซ้าย สอง หนึ่ง วางศีรษะลงค่ะ และตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทำสมาธิตรงนี้สักครู่หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆแล้ววาดสองแขนขึ้นหาเพดานเปิดอกดันสะโพกไปด้านหลัง พับลำตัวลงค่ะ จับข้อต่อสะโพกนะเลื่อนมือจับข้อเท้ามือวางข้างเท้าวุฒนาสนะ forward fold หายใจเข้ายืดตัวยืดหลังครึ่งทางค่ะ หายใจออกจับหน้าแข้งแล้วงอเข่าสำหรับคนที่ตึงนะ flat back นะ งอเข่าถอยก้นไปทางด้านหลังแล้วสวิงแขนขึ้น chair pose นะคะ ลำตัวเฉียงสี่สิบห้าองศา หายใจเข้ายืดขาขึ้นยืนตรงค่ะหายใจออกวางมือข้างลำตัวค่ะเป็นท่าพระอาทิตย์แบบครึ่งเดียวนะคะขออีกสองรอบค่ะหายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออก bend forward พับลำตัวไปทางด้านหน้าใครไหว ดึงหน้าผากไปหาหน้าขาใครตึงๆงอเข่าเอาไว้ได้ค่ะ พยายามทิ้งกลางกระหม่อมลงที่พื้นนะ หายใจเข้ายืดตัวยืดอก flat back ครึ่งทางค่ะ หายใจออกงอเข่า ก้นเหมือนมีเก้าอี้ให้นั่งนะเฉียงตัวขึ้นยกแขนขึ้นหายใจเข้ายืนตรง หายใจออกลดแขนลง หายใจเข้าอีกครั้งค่ะวาดแขนส่งขึ้นประนมสูงเปิดอกโค้งหลังดันสะโพกไปด้านหลังหายใจออกพับตัวลงค่ะพุทธนาสนะค่ะ หายใจเข้ายืดตัวยืดอก flat back ค่ะจากนั้นงอเข่าค่ะถอยก้นนั่งเก้าอี้ส่งสองแขนขึ้น จากนั้นยืนกลับขึ้นมาค่ะหายใจออกลดแขนลงค่ะ แล้วรู้สึกอุ่นๆร้อนๆแล้วเนาะ ไปต่อหายใจเข้าวาดแขนขึ้นเปิดอกดันสะโพกไปด้านหลัง หายใจออกพับตัวลงพุทธนาสนะค่ะ หายใจเข้ายืดตัวยืดอก flat back จากนั้นหายใจออกงอเข่าค่ะ เลื่อนมือมาวางขยุ้มเป็นรูปถ้วยถอยเท้าเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะ ส่งเท้าขวาไปด้านหลังค่ะตึงขาขาขวาไว้นะ หายใจเข้าวาดแขนซ้ายเปิดขึ้นหาเพดาน ค้างไว้สาม สองหนึ่งขาอยู่ที่เดิมนะคะ ค่อยๆยกลำตัวตั้งตรงขึ้นมาค่ะแล้วกางแขนงอขนานกับพื้นค่ะยืดลำตัวตรง กระชับหน้าท้องเอาไว้นะคะทรงตัวนิดนึง จะสั่นๆหน่อยนะสาม สอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้าหันลำตัวกลับมาแล้วชูสองแขนขึ้นค่ะ High lunge ค่ะ หายใจออกค่อยๆวางเข่าขวาลงค่ะ เลื่อนมือวางข้อเท้าซ้ายค่ะจากนั้นถอยสะโพกยืดขาซ้ายตึงค่ะเบรกปลายเท้าซ้ายด้วยนะ เป็นท่าครึ่งหนุมานค่ะใครตึงแล้วอยู่แค่นี้ได้ค่ะ ดึงไหล่ให้ห่างหูนะรับรู้ถึงการ ยืดเส้นใต้ขาซ้ายกันค่ะ ใครอยากยืดมากขึ้นค่อยๆพับลำตัวลงเวลาพับพับจากข้อต่อสะโพกนะ ไม่โก่งหลังในการพับนะห้ามโก่งนะ พยายามลาบหน้าท้องไปหาหน้าขาซ้ายนะ มันจะช่วยลดอาการบาดเจ็บนะคะถ้าทำท่าที่ถูกต้องนะคะถ้าโก่งหลังช่วยมันจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะจากนั้นเลื่อนมือมาวางข้อเท้าค่ะตึงขาขวากลับมาค่ะเลื่อนปรับเท้าขวาให้อยู่ เปิดเก้าสิบองศาวางส้นเท้าลงค่ะปรับเท้าขวาให้ขอบเท้าขวาขนานกับเสื่อค่ะแล้วเธอลำตัวยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะเอามือเท้าเอวหายใจเข้าค่ะ หายใจออกงอเข่าซ้ายค่ะให้ตั้งเข่าซ้ายชี้ตรงไปทางด้านหน้าตั้งฉากนะ แล้ว ค่อยๆยกแขนขึ้นมาถึงกลางหน้าอกแล้วส่งแขนออกด้านข้างค่ะ มองไปตามปลายนิ้วมือซ้ายค่ะเก็บหลังยืดให้ยาวนะ สาม สองห้ามกั้นหายใจนะ Humble Warrior ค่ะค่อยๆเลื่อนมือมาประสานด้านหลังหยิบสะบักค่ะแล้วเปิดไหล่หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปทางขาซ้ายค่ะเหมือนเราจะนำศีรษะลงไป ไปหา ปลายเท้าซ้ายค่ะเป็น Humble Warrior แบบ Variation ค่ะ ส่งสองแขนข้ามศีรษะไป ใครรู้สึกไม่ลงตัวกลับมาค่ะ หรือจะเอามือข้อขาซ้ายลงได้แบบนี้ก็ได้นะแต่ถ้าใครอยู่ต่อได้อ่ะไป ยกลำตัวกลับมาค่ะค่อยๆตึงขาสองข้างค่ะเลื่อนมือเท้าเอวค่ะจากนั้นปิดขาซ้ายขาสลับข้างค่ะปิดปลายเท้าขวาเทินไปตรง ทางยาวของเสื่อนะคะจะปรับ ขาก่อนนะถ้าลงตัวแล้วเราค่อยๆงอขาขวาค่ะ เก็บหลังยืดให้ยาวนะคะยืดหลังให้ตรงนะ พยายามให้ลำตัวตั้งตรงนะคะ โอเคเอามือมาแตะกันที่ หน้าอกก่อนแล้วก็ค่อยๆยืดแขนออกไปเส้นมันจะตรงเพิ่มแล้วค่อยมองไปตามมือขวาค่ะ ขอสักสามรอบลมหายใจ สอง หนึ่งค่ะ Humble Warrior ค่ะ มือประสานกันทางด้านหลังค่ะ เปิดอกหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับลำตัวด้านในขาขวาค่ะยืดศีรษะไปใกล้ตาตุ่มขวาค่ะส่งแขนข้ามศีรษะได้ส่งค่ะใครตึงเกินไม่ต้องลงเยอะก็ได้นะคะได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ ห้ามกลั้นหายใจนะสาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ดึงลำตัวกลับมาค่ะค่อยๆยืดขาสองข้างตึงเลื่อนมือเท้าสะเอวค่ะทีนี้บิดเท้าขวากลับมาค่ะให้ปลายเท้าของเราชี้ไปเลขสิบเอ็ดค่ะ ขยับความกว้างของขานะเราจะพับตัวไปด้านหน้านะขาของเรา ชี้ตรงไปเลขสิบเอ็ดนะ เพื่อให้ขามั่นคงเราบิดปลายเท้าเข้ามาหา ขาเพิ่มนิดนึงได้นะคะหายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกขึ้นเชิดอกขึ้นไปด้านหน้า ใครที่รู้สึกตึงๆนะ พับตัวแล้วค่อยเลื้อนเลื้อยเป็นงูก่อนมันจะง่ายขึ้นนะ แล้วปลดมือออกวางด้านหน้าค่ะแล้วขยับซ้ายขยับขวาดูค่ะ ปรับซ้ายปรับขวาให้ดีก่อนนะ จากนั้นหายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลงทิ้งศีรษะลงไม่โค้งหลังนะ เก็บหลังยืดให้ยาวนะ หรือใครอยากเลื่อนมือประสานไว้ด้านหลังได้ค่ะ แล้วค่อยๆส่งมือข้ามศีรษะไปได้เลย beginner ถ้ารู้สึกตึงเกินไปได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ อยู่ในเลเวลที่ตัวเองรู้สึกนะรู้สึกโอเคนะอย่าเอาตึงเกินไปนะเดี๋ยวเกิดอาการบาดเจ็บนะคะค้างไว้สาม สอง เหมือนเราดิ่งการกระหม่อมลงหาพื้นนะ ค่อยฉุดลำตัวลงหาพื้นให้แรงโน้มถ่วงทำงานนะคะ แล้วค่อยๆยืดลำตัววางมือกลับค่ะขอครึ่งทางก่อนนะยืดมาครึ่งทางค่ะจากนั้นงอเข่าเล็กน้อยค่ะเลื่อนมือเท้าสะเอวค่ะแล้วยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ บิดเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ งอเข่าแล้ววางมือคว่ำเท้าซ้ายค่ะ แล้วก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาลงสะโพกกดส้นเท้าติดพื้นค่ะ downward facing dog ค่ะ จากนั้นโน้มลำตัวไปทางด้านหน้า แล้ววาง เข่าอกข้างวางพื้นค่ะ ลากหลังเท้าหายใจเข้าค่ะ เชิดอกขึ้นสไลด์ตัวขึ้น cobra pose หายใจออกยกอกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้นมาค่ะ downward facing dog ค่ะ จากนั้นเขย่งส้นเท้าสองข้างงอเข่าค่ะ แล้วก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ Horse riding pose นะคะวางมือซ้ายเป็นรูปถ้วยขยุ้มเป็นรูปถ้วยค่ะแล้วเปิดแขนขวาส่งขึ้นหาเพดานค่ะ Easy twist ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปหาขาซ้ายนะ สาม สอง หนึ่งจากนั้นค่อยๆยกลำตัวขออนุญาตเปลี่ยนข้างนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นแต่ด้านหลังนะ ขาจะสั่นๆหน่อยนะ เอาเท่าที่ไหวนะคะสอง ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาแบบจอยนะจะทำให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะคะหายใจเข้าชูสองแขนขึ้นหาเพดานพร้อมกับหันลำตัวไปขนานกับเท้าขวานะ หายใจออกวางหัวเข่าซ้ายลงลากหลังเท้าซ้ายลงค่ะวางมือข้อมเท้าขวาค่ะ แล้วถอยสะโพก ไปทางด้านหลังแล้วดึงเท้าขวาเฟกเท้าขวาขึ้นค่ะ ยืดตัวยืดหลังแค่นี้ก็ได้สำหรับมือใหม่ใครอยากไปต่อใครไหวนะค่อยๆโน้มหน้าอก ส่งหน้าท้องใกล้หน้าขาหน้าผากใกล้หน้าแข้งนะคะ หรือใครจะโยกส่ายช่วยเพิ่มได้จะได้ลงง่ายๆนะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ขาจะสั่นๆเลยนะบิดเท้าขวาเลื่อนมือวางข้อเท้าค่ะ ก้าวเท้าขวาถอยมาคู่เท้าซ้ายค่ะสู่ท่าโต๊ะค่ะมือสองเข่าสองค่ะจากนั้นเราจะขอแค่เท้าสักสองรอบค่ะ หายใจเข้าเชิดอกเชยคางขึ้นโด่งสะโพกขึ้นหายใจออกม้วนก้นกบสู่สะดือ โค้งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้าเชิดอกเชยคางขึ้น หายใจออกม้วนก้นกบลง สูดสะบักโค้งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ จากนั้นกลับมาตรงกลางค่ะ นั่งทับส้นเท้ายืดแขนไปด้านหน้า นิ้วโป้งเท้าประกบกลางสุดเท้าชายโค้งนะคะ วางหน้าผากได้วาง วางคางได้วาง วางไม่ได้ก็อยู่ในท่านั้นได้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ